สวัสดีครับ ผมนับ ไอทีฮีโร่ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้จะมาสอนทุกคนนะครับ ให้สามารถที่จะตัดต่อวิดีโอด้วยตนเองได้นะครับ ด้วยโปรแกรมที่มีอยู่ใน Windows สิบ แล้วนั่นเองนะครับ บางคนนะครับอยากจะที่จะตัดต่อวิดีโอนะครับ คิดว่าโอ้ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ โปรแกรมที่เราไม่เคยใช้นะครับ ก็ทุกคนก็กังวลมาก วันนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลครับผม ผมจะมีวิธีง่ายๆ จะบอกทุกคนกัน และเราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทในการที่จะซื้อโปรแกรมตัดต่อวิดีโอมาใช้ครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมให้เราทำการค้นหาโดยกดที่แว่นขยายด้านล่างนี้นะครับผมก็คือเมนู Search นั่นเองนะครับ และให้พิมพ์ว่าวิดีโอครับ จะเจอคำว่า Video Editor นะครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ติดตั้งมาให้ในทุกเครื่องใน Windows สิบ ครับ กดเข้าไปเลย ก็จะเห็นว่ามี ภาพที่ผมเคยทำไว้อยู่นะครับ จากนั้นให้กด New Video Project ครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ตั้งชื่อวิดีโอนี้นะครับ แล้วกันนะครับ กดโอเคครับผม ผมกำลังจะทำวิดีโอขึ้นมา โดยที่ผมมีวิดีโออยู่แล้ว ผมต้องการตัดต่อให้เรื่องราวเรียงร้อยและรู้เรื่องเป็นหนึ่งคลิปขึ้นมานั่นเองนะครับผม ให้ทำการกดที่ Add ครับ ตัวบวกตัวนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีวิดีโอก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างผมเอาแค่สามคลิปนี้นี้นะครับ เพื่อทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง เมื่อทำเสร็จแล้วครับผม เราจะมี storyboard ด้านล่างนะครับ ให้เราลากแต่ละคลิปนะครับลงมา หรือเพื่อนๆสามารถที่จะลากลงมาได้หมดเลยนะครับผม ให้เราคลิก checkbox ตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอรูปนี้โหลดสักครู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเอาสองคลิปแรกก่อนก็ได้ มาวางไว้นะครับ เห็นไหมครับ เราได้ออกมาสองคลิปแล้วนะครับผม จากนั้นให้เราลองใช้เครื่องมือดูนะครับ ที่มีมาให้ ลองดูซิว่าตอบโจทย์ของทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่านะครับ Add Title Card ครับ จะเป็น Add วิดีโอสั้นๆขึ้นมาสามนาทีนะครับ สำหรับเข้าเรื่องว่าวิดีโอนี้ชื่ออะไรนะครับ จากนั้นนะครับผม ก็ลองคลิกขวาดูครับ แล้วก็ Edit ครับ แล้วก็เลือก Text ให้กับการ์ดนี้นะครับ เช่น แล้วก็จะมีนะครับ เห็นไหมครับ หน้าต่างขึ้นมา มีฟอนต์ให้เลือกใช้ มีสไตล์ให้เลือกใช้นะครับผม มี Layout ให้เลือกนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะใช้ตัวนี้ ดูหวานๆไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ได้นะครับคำข้างบน ผมอาจจะชอบแบบจอยนี่ก็ได้นะครับ ก็ดูสนุกสนานดีนะครับ จากนั้นก็กดดันครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับผม ต่อมาครับ อยากจะทำอะไรกับคลิปนี้ดีครับ เราอยากจะ split วิดีโอนะครับว่าเรามีวิดีโออยู่ความยาวประมาณ สิบเก้าจุดสาม วิเราต้องการที่จะแยกออกก็กด split ดูนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะ split ตัดออกได้นะครับ ก็อันนี้เร็วๆนะครับ ผมผมขอตัดไว้ประมาณนี้นะครับ ลองกด done ดูครับนะครับ ก็จะถูกตัดออกมาเป็นสองคลิปนะครับผมตอนแรกเป็นคลิปเดียวกัน ตอนนี้ก็แยกออกมาแล้วนะครับผม เรามาดูที่อย่างอื่นต่อนะครับผม ลองเป็นเรื่องของการ add motion add text ดีไหมฮะ ครับผม ในวิดีโอนะครับที่เล่นอยู่นะครับ ตัวอย่างนี้ เราสามารถที่จะ add text เข้าไปได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็น text ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อความก็จะขึ้นมาครับผม เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากให้ข้อความนี้อยู่ในสไตล์ไหนนะครับ ก็มีสำเร็จรูปแล้วนะครับ ผมก็เอาไว้ด้านซ้ายนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผมกดด้านไป อ่า ได้แล้ว ต่อไปลองเลือก motion ดูครับผม เอาไว้ทำอะไร ก็เป็นการที่เราต้องการที่จะโฟกัสนะครับ ให้อ่าภาพวิดีโอของเรานะครับ ให้ทุกคนเห็นได้มุมที่ใกล้มากยิ่งขึ้น มีหรือซูมเอาไกลออกมากยิ่งขึ้น มีหลายแบบครับ ด้านนี้นะครับ หรือโฟกัสที่ center อ่ะผมลองทำดูนะครับ ผม ผมเลือกจังหวะนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ เรากดเล่นดู สวัสดีครับ วันนี้ผมนับครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนับ ไอทีฮีโร่ใช้คำว่าบางแต่วันนี้บางคนอาจจะไม่รู้
เห็นไหมครับ
ผมเลือกเป็น zoom out right ก็คือหมายความว่า zoom out right นะครับ หมายความว่าผมกำลังซูมออกไปทางด้านขวานะครับ ภาพก็จะมีการเลื่อนนะครับ
เราจะบอกให้รู้กันครับ
อ่าครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ การทำลักษณะนี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เหมาะกับการที่เราเพิ่มภาพนิ่งเข้ามานะครับ ในคลิปนี้มันก็จะดูสวยครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโออยู่แล้วเนี่ย ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ ทรี ดี Effect ครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ อยากให้มีอ่ามีลูกเล่นมีเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นอ่าผมก็ใส่ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ทุกคนก็ลงไอเดียเองนะครับ เช่นผมชอบแบบ ออโรรานะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์กว้างใหญ่แค่ไหนนะครับ อืมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เรามาลองดูกันครับ
ไปดูกันเลย
เห็นไหมครับ ระหว่างที่เอฟเฟกต์ทำงานอยู่นะครับ พร้อมกับคลิปก็มีเสียงด้วยนะครับ
ว้าว
อ่า volume ก็สามารถปรับได้ที่ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างกด done อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม ผมเล่นเครื่องมือทุกคนได้ดูในหนึ่งคลิปนะครับ ถ้าจะทำให้มันออกมาดี ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกเอฟเฟกต์เล่นทุกอย่างที่โปรแกรมมี เราใช้เฉพาะบางอย่างที่จำเป็นเท่านั้นก็พอครับ เราเลือกฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับอ่ารู้จักตัวต่อไปคือฟิลเตอร์ครับผม เห็นไหมครับ เหมือนเราเล่นกับภาพเลยนะครับ ก็จะมีที่เป็นแบบ Original Classic นะครับ หรือเป็น Iceberg นะครับ ภาพก็จะดูน้ำเงินมากขึ้น หรือจะเป็น sepia ก็จะเป็นเทาๆ ผมเลือกเป็น sepia แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูเห็นไหมครับ ภาพมันก็จะดู drop ลง ดูเทาๆ ลง ดูเป็นแนว sepia อย่างที่ว่านะครับ ต่อไปเป็นเรื่อง speed ครับผม ก็คือหนึ่งในคลิปเรานี้นะครับ เซตคลิปไว้ speed ไว้เป็นหนึ่งก็คือปกตินะครับ ถ้าจะ slow มากก็เลื่อนไปดึงๆหน่อยนะครับ นี่คือก็จะช้าในการเล่นหรือจะ fast ก็ดึงทางด้าน fast สุดเลย แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้งานโดยที่แค่หนึ่งก็พอคือปกติครับ แล้วก็ต่อไปครับตัวนี้เป็น rotate นะครับ ก็คืออันนี้ผมไม่จะอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าการ rotate เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้กับภาพวิดีโอที่มาจากกล้องโทรศัพท์นะครับ แล้วอยากจะเอามาอยู่ในคลิปนี้นะครับผม แต่ว่าภาพก็เป็นแนวตั้งเราอยากให้ rotate ให้เป็นแนวนอน ก็ใช้ตัวนี้ได้ครับผม เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะเพิ่ม background music ได้ด้วยครับ ก็สามารถเลือกเพลงได้นะครับ เช่นเช่นผมเลือกเพลงนี้ อ่าครับ กด done ไปนะครับ อ่าครับ เราได้ซาวมาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็สามารถเลือก custom audio ได้ด้วยนะครับ อยากจะ add เพลงเองนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆไม่ได้เข้าไปให้ทำให้ดู ต่อไปอ่าสุดท้ายแล้วครับผมก็คือการที่เราทำคลิปเสร็จแล้ว เราอยากจะ export คลิปนี้นะครับ ให้ผมได้ดูก็กด finish video ครับ แล้วก็สามารถเลือก video quality ได้ก็คือคุณภาพของวิดีโอว่าต้องการให้ชัดแค่ไหน แนะนำครับผม ถ้ายิ่งเอาขึ้น YouTube แล้ว หรือเอาให้ส่งให้คนอื่นดูนะครับ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็จะคมชัดมากนะครับ แล้วก็ถ้าไล่ลงมาก็คือจะคุณภาพที่จะต่ำลงนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยไม่ชัดไม่สวยมาก แต่พอดูได้ครับ แล้วก็ลองกด Export ดูครับนะครับ ก็หลังจากนั้นถ้าเรากด Export เสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะไปถูกเก็บนะครับในที่ที่เราต้องการจะให้เก็บนะครับ ก็ลอง ผมอาจจะเก็บไว้ที่ตัว desktop ครับที่ตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ แล้วกด Export เสร็จแล้วครับทุกคน นะฮะ ก็จะมีเพลงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เราใส่ title card เอาไว้นะครับ วิดีโอก็จะเล่นไปเรื่อยๆ เรียบร้อยแล้วครับผม วิดีโอคมชัดดีมากนะครับ ก็ถ้าใครต้องการที่จะตัดคลิปแบบรวดเร็วนะครับ ภายในไม่กี่นาที เรามีคลิปที่ใช้ได้ แนะนำเลยครับ โปรแกรมนี้นะครับ มาจาก Windows แล้ว อยากให้ทุกคนไปลองใช้ดูครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ วันนี้นะครับ ให้ทุกคนช่วยเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม และถ้าอยากจะถามอะไรเราเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ